โอ้โหไม่ได้เจอกันนานครับโมโดมโมเด็มเนี่ยราชา take เดียวด้วยคืออยากอยากโดนโมเด็มแบบจัดให้ take เดียวเหรอ โดนโมเด็มแบบจัดให้ take เดียวเหรอ กูเชี่ยเอ้ยโดนเลยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่ได้เจอนานมันยิงคมขนาดนี้เลยเหรอวะ เอาไม่เอาไม่เอาไม่ขอแก้ขอแก้เอามามาคือเมื่อกี้ยิงผมได้อะผมสงสัยว่าแม่งฟุกหรือเปล่าวะ เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่ให้กูเม็ดเดียวเลย ได้ข่าวว่าโมเด็มเนี่ยมีตั้งค่าขายใช่ไหมถ้าโมเด็มยิงได้สิบหัว เดี๋ยวกูเหมาตั้งค่ามึงแจกคนดูเลยอะมาเดี๋ยวกูซื้อตั้งค่ามึงแจกคนดูเลยมาแจกดีกว่าเอามึงไม่อยากได้ตั้งค่าโมเด็มหรออุ้ยหัวแรกมาแล้วหัวแรกมาแล้ว เฮ้ยตั้งค่าอาจจะกากนะ วันนี้จะลงกี่โมงโอ้ยยิงมาสี่หัวแล้ว เราก็อยากลง stream แล้วอ่ะเพื่อนเฮ้ย ไอ้เหี้ยห้าหัวแล้ว โอ้โหแม่งยิงมาหกแล้วว่า หัวแรกกูว่ากูได้เหมาตั้งค่ามันแจกคนดูแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย อุ้ย แดงขนาดแดงขนาดเมื่อกี้ โอ้โหเชี่ยไม่ใช่เหรอวะคือปกติคนคนมันยิงขนาดนี้เลยเหรอต้องพูดเหมือนมันถูกๆอ่ะโอ้โหแม่งยิงแทงกูเป็นโจ๊กเลยอ่ะเฮ้ยกูว่าตั้งค่ามันไม่ใช่เลยว่ะตั้งค่ามันมันเล่นโปรเปล่าวะมึงเล่นโปรแล้วมึงหลอกขายตั้งค่าตอนนี้ไม่เอานะกูเริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูไม่ซื้อตั้งค่าแม่งแล้วไอ้เหี้ย ตาไม่ได้บิดนะครับแต่ตั้งค่ามันมี panel จริงนะตั้งค่าเนี่ยโอ้โหไม่ใช่แล้วครับอย่าไปหาเล่นนะครับตั้งค่าแบบเนี้ยเฮ้ยผมขอผมขอไม่ซื้อเอาไปแจกคนดูนะถ้าซื้อเอาไปแจกคนดูเหมือนซื้อโปรไปแจกอะไม่เอานะครับตั้งค่านี้ไม่เอานะตั้งค่านี้ไว้ก่อนเลยนะครับ โอ้โห ไม่เอานะตั้งค่าแบบนี้ผมขอไม่ซื้อนะเพราะว่าเหมือนมันเหมือนมันมีไฟล์ช่วยดูดหัวด้วยอ่ะเราเรามีของหรือเปล่าเนี่ยตั้งค่าเราอ่ะตั้งค่าแถมไฟล์ไหมครับผมขอไม่ซื้อแจกคนดูนะ อุ้ยเหี้ยอะไรบังจอกูวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตั้งค่าแถมไฟล์นะ ใครอยากไปซื้อร้านนี้นะครับรหัสจะโดนจะโดนแบนนะผมบอกก่อนใครซื้อตั้งค่าโมเด็มถ้ารหัสโดนแบนไม่ต้องสงสัยนะครับโมเด็มแถมไฟล์ไปให้นะโอ้โห โอ้โห โอ้โหตายไปไหนเนี่ยครับ โอ้โห
ไอชาร์คมีคนโดเนทมา
เมื่อกี้นะผมขอนะผมขอไม่ซื้อตั้งค่าแจกนะเพราะว่าผมเห็นสายรายงานแล้วบอกว่าผมซื้อตั้งค่าโมเด็มไปคมเกินมีไฟล์ด้วยแถมดูดหัวรหัสโดนแบนเลยผมขอไม่ซื้อนะป้องกันคนดูรหัสโดนแบนครับผมหวังดีนะอ่ะเจอกันนะครับโมเด็มไปเลยไปเลยโชคดีโชคดีเว้ยเฮีย